สภาพหิมะเริ่มจะละลาย ทุกอย่างก็จะเละตุ้มเป๊ะ <laughs> จากหิมะสีขาวๆสวยๆก็จะกลายเป็นสีออกดำๆคล้ำๆ บ่ว่าจะเป็นเศษไม้เศษฝุ่นเศษอิหยังต่างๆที่มันลอยมาตามอากาศน่ะ มันก็จะมาปะปนอยู่นำ อ่า หิมะขาวๆช่วงที่มันตกใหม่ใหม่ที่เป็นสีขาวสวยๆ เอาสภาพช่วงหิมะกำลังจะละลายมาฝาก พร้อมกับบรรยากาศในวันที่มีเหมือนตะวันอยากจะโผล่ <laughs> เหมือนตะวันอยากจะโผล่ มีแสงพอรำไร อาจจะไม่นาน แต่ก็มาให้เห็น ท้องฟ้าเปิดบ้างปิดบ้าง เปิดห้านาที ปิดครึ่งชั่วโมง สลับสับเปลี่ยนกัน สภาพอากาศ ช่วงเปลี่ยนฤดูกาลของฤดู ฤดูใบไม้ผลิเนาะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลิเดือนเมษา ช่วงหิมะกำลังเริ่มจะละลายนี่แหละ แล้วก็จะเข้าสู่ อ่า ซัมเมอร์แบบเป็นทางการ เดือน ถ้าเป็นทางการอีหลีก็เดือนมิถุนาเนาะ มิถุนา ช่วงเมษาพฤษภานี่เป็นช่วงที่เละตุ้มเป๊ะ <laughs> ถ้าแม่นบุญ ถ้าแม่นบ้านเราก็บุญบั้งไฟ ช่วงประเพณีบุญบั้งไฟก็ว่าได้ เป็นช่วงที่หิมะเริ่มละลายกลายเป็นน้ำมันก็เลยเป็นแบบเละตุ้มเป๊ะ <laughs> เป็นแบบคือจั่งสกปรกอะ มันดำเนาะ คราบดำ คราบหิมะ ที่เริ่มจะมีแบบหลายหลายสีไปเจือปนบนสีขาว เสียงลมเสียงหนาวมาฝาก บรรยากาศแถวๆนี้แหละ <laughs> บรรยากาศอ้อมแอ้มแถวๆนี้แหละ ภาพและวิวก็จะซ้ำๆเหมือนเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงก็คือนี่แหละเนาะ หิมะขาวๆก็จะกลายเป็นสีดำนี่แหละ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา คือกันล่ะกับมนุษย์ สิ่งมีชีวิต เอาความหนาวความเย็นมาฝากค่ะ